พบกับการอบรมรูปแบบใหม่จากบริษัทฝึกอบรมและสัมมนาธรรมนิติ อบรมออนไลน์ Virtual Training ผ่าน Facebook Live พบกับหลักสูตรที่รวบรวมประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับการยกเลิก การเปลี่ยนแปลงจาก Incoterms 2010 มาเป็น Incoterms 2020 มีประเด็นใดบ้างที่ต้องรู้ ในหัวข้อสัมมนา Incoterms 2020 ข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ บังคับใช้ 1 มกราคม พุทธศักราช 2563 มาร่วมอัปเดตรายละเอียดและแนวปฏิบัติ Incoterms 2020 เงื่อนไขการค้าระหว่างประเทศฉบับล่าสุด ประเด็นสำคัญของ Incoterms 2020 ที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศที่ผู้ประกอบการต้องทราบ ทำความเข้าใจข้อควรระวังและความเสี่ยงของ Incoterms 2020 แต่ละประเภท เพื่อป้องกันความเสียหายและค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น พร้อมตัวอย่าง Case Study กรณีศึกษาและคำพิพากษาที่เกี่ยวข้อง ศึกษาประเด็นสำคัญ พร้อมถามตอบกับวิทยากรมืออาชีพ บรรยายโดย ดร.ชำนาญ เงินดี วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศ International Trade พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา 30 นาที อัตราค่าอบรมราคา 1,300 บาท พิเศษสำหรับสมาชิกวารสารธรรมนิติ เข้าอบรมในราคา 900 บาท โปรโมชั่นเดือนพฤษภาคม ทุกหนึ่งที่นั่งการเข้าอบรม ร่วมสมทบทุน 100 บาท เพื่อซื้อหน้ากากอนามัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของรัฐ เพียงกดไลค์ กดแชร์ หลักสูตร Facebook Live ผ่าน Facebook ของท่าน โดยเปิดเป็นสาธารณะ พร้อม capture หน้าจอส่งมาทาง Inbox เพื่อรับสิทธิ์ รับส่วนลดทันที 50 บาท จองอบรมออนไลน์ได้ที่ www.dst.co.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 555 0700 กด 1 อบรมเสมือนจริง เป็นส่วนตัว เรียนง่าย สอบถามได้ระหว่างเรียน กับธรรมนิติ Virtual Training